เย้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม GFTK_TV ครับผม วันนี้เราจะมาเป็น skin ทุยไม่ใช่นะโปรโมทเซิร์ฟอีกแล้วอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้ เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ ที่มีชื่อว่าเซิร์ฟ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 นะฮะทุย ไอ ไดโนเสาร์นะฮะนี่ skin ผม นี่นะ skin ผมนะฮะ เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้กันนะครับผมนี่ครับเซิร์ฟนี้เลย IP นี่นะฮะ ใครดูไม่ทันครับผม ไปดูได้ที่ skip ไว้แล้วก็มาดูนะฮะนี่ครับตามนี้ครับ โอเคครับ ของผมเป็น 1.8 นะครับ แต่อาจจะมีคลิป นี่ครับแจก 1.8 นะฮะ มันนี้แล้วมั้งนะ โอเคนะครับผม ผมเคยเข้าเซิร์ฟนี้มาแล้วนะฮะ1,000 sub ขึ้นนะฮะถึงจะเขาเรียกโปรโมทได้ยศไวทีนะฮะแต่ผมได้ยศอะไรไม่รู้นะฮะ เรามาดูกัน โอเคนะฮะ นี่นะครับผม จะมา นี่ครับเป็นกฎนะครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายที่เราเดินมานะครับผม ของผู้มียศห้าม TP คนเล่นเนี่ยนี่ตามนี้ครับผม ไอ้นี่มาดูเอาเองนะครับนี่ของฟรีครับผมกด2ทีถึงจะได้นะครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่แบบ ถามว่า ใหญ่ไหมใหญ่นะครับเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟกว้างมากครับผม นี่ครับช็อป VIP เราไปดูช็อป VIP กัน ยังไง อ๋อ นี่นะครับผม เนี่ยแอดมินนะฮะ เนี่ยแอดมินนะฮะแอดมินนะแอดมินแบบเจ้าของเซิร์ฟเลยนะคนนี้นะครับผม ไปครับผมทับ spawn ไม่ถึงต้องทับ spawn นะเฮ้ยจะฝนตก what the fuck โอเคหายแล้วนะฮะ นี่ครับจุด เขาเรียกจุดอะไรอะ ที่ขายแร่นะครับผมนี่ครับมาขายตรงนี้ได้นะฮะ อาจจะ อะไรอะครับ เรามาปุ๊บนะฮะอะไรอะ ไปซื้ออะไรแล้วนะ แล้วนะ โอเคนะครับผม นะฮะ เราจะมาซื้อเล่เซิร์ฟกันนะฮะ อาจจะ lag นิดๆหน่อยครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยด้วยนะครับ นะครับ แอดมินครับผม ชื่อเพชรครับ อายุ 15 นะครับ ช็อปธรรมดาไปดูกัน อาจจะ นี่ครับ ช็อปธรรมดานะครับผม นี่นะครับ ไม่ถูกใจราคาไหนบอกได้ โอเคนะครับ นี่นะครับ นะครับผม โอเค โอเคนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับ ถ้า map ไม่โหลดให้บอกเข้าใหม่ ให้ออกเข้าใหม่นะฮะ เราจะทับ spawn กันนะครับผม นี่นะครับ น้องผมนะครับ เป็นแอดมินนะครับผม ตอนย่อนะฮะ มันจะมีเขาเรียกหัวใจขึ้นด้วยนะฮะ นี่นะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ ไอ้ นี่นะฮะ เห็นป่ะครับ โอเค ดีครับ ดี โอเคนะครับผม เราไปกันนะครับผม โอเค เราก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับ มาดูแบบสร้างบ้านนะฮะ นี่ฮะ ว้าว ถามว่าโล่งไหม โล่ง ไอ้บ้านใครอ่ะ พี่เล่นกันได้ไหม นี่นะครับผม แบบสร้างบ้านนะฮะ คือเราก็ต้องมาขุดแร่หาแร่ที่นี่นะครับผม โอเค เก้า อ๋อ มันเซิร์ฟนี้รับได้ 50 คนนะครับผม เข้ากันมาเยอะๆนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกับผมกันด้วยนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงยิ่งดีครับผม ทุย ล้อเล่นนะฮะ สร้างบ้านแบบเรียบนะฮะ นี่ครับ แบบเรียบนะฮะ นี่ใครมา อันนี้ไม่รู้นะฮะ อันนี้ murder murder ปะ เออ murder เล่น murder นะฮะ เรามาดูที่ PVP กันดีกว่า โอ้โห lag นี่นะครับผม ที่ PVP โล่งไหมครับ น่า วิ่งบนทีหนึ่ง มาตรงกลางนี่นะครับผม มาเจอตรงนี้นะครับ นี่ ถ้า map ไม่โหลดให้ออกเข้าใหม่นะฮะ ตามนี้นะครับผม SPAWN นะฮะ เราจะท้าเขา murder สักตาไหมฮะ ท่านผู้ชม อย่างนี้มันต้องท้า murder เขาสักตาละ murder โอเคนะ อย่าลืมไปกด channel นี้ด้วยทุย เราไม่ได้โปรโมท channel เขานะฮะ เรามาโปรโมทเซิร์ฟนะครับผม <laughs> ก็แวะไปกดติดตามเขาก็ได้นะครับ <laughs> ใครจะเข้ารูปถ่ายปกคลิป ผม จัดมาผม อัดอยู่ <laughs> อัด อยู่อีอี อัดอยู่อีอีนะครับผม ไปดูกัน นักฆ่ามือปืน มือปืนนักฆ่ามือปืน ไหนที่ไหน ผมเป็นไงลืม เดี๋ยวเราจะ มาหาพวกเขากันนะครับผม โอเคนะฮะ เราก็จะมาถ่ายด้วยนะครับผม อีอีนะครับผม โอเคนะครับผม เราก็ เซิร์ฟนี้นะครับ อย่าลืมเล่นกันเยอะๆนะครับผม โอเค ได้แล้วนะฮะ นี่นะดูคนข้างหลังนะฮะ เยี่ยม โอเค ได้ปกคลิปละ ได้ยังนี่ <laughs> เราก็จะมาถ่ายรูปไว้เอาไว้นะ อย่าลืมเข้ามากันนะครับผม 40 คน นักฆ่าหัวเรื่องอย่าเนียนอย่าเนียนนะ ได้แล้วนะครับผม เราก็ไปแล้วนะฮะ โอเคนะครับผม ในเซิร์ฟก็มีเพียงประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็พาไปดูทุกที่แล้วนะ เดี๋ยวเราพาไปดู murder กันดีกว่า murder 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 ขุดแร่ อ้าว ลืมไปครับ ตรงนี้มีขุดแร่นะครับ ลืมไปครับ โทษทีครับผม นี่ครับ ไป เราไปดูขุดแร่กัน จบที่ที่ขุดแร่นะฮะ ขุดแร่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนะฮะ เราก็มาทำการขุดแร่หรืออะไรประมาณนี้ได้ดีนะครับผม โอเคครับผม เราทับ spawn กันนะฮะ SPAWN นะผม นะพิมพ์อย่างไวนะฮะ ยังถ่ายกันไม่เสร็จอีกนะครับผม ไปแล้ว เราก็จะทำการวิ่งนะครับผม นี่นะครับแอดมินของจริงครับผม นี่นะครับผม นี่ครับผม นี่อะไรเนี่ย ห้องดับ อะจะอะจะอะอะอ้าว คืออะไรห้องดับจิต ดับจิต อาจารย์เรามาดูห้องดับจิตกันนะฮะ ทุย ไอ้เหี้ยสตีฟโทษขอต้องขออภัยด้วยนะครับ เออลืม map แต่งงานนะ ไม่ใช่ map แต่งไอ้ที่แต่งงานนะผม ที่กินเลี้ยงวะยังไงอะเยสมีคนร้องเพลงด้วย <laughs> มีคนร้องเพลงด้วยนะครับผมจีบกันได้ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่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 อุ้ยนี่นี่โอเคครับผมหอพักนะครับ มาดูหอพักกันดีกว่า นี่ครับผมฮะเขาก็ทำอะไรกันนี่ ไอ้นี่ที่กินเลี้ยง ตอนนี้ไปที่แต่งงานนะครับผมเรามาดูกัน นี่นะครับ ฝ่ายชายต้องทับ love ให้เขานะครับผม นี่ครับ ใช้ชื่อผู้หญิงนะฮะ อเล็กนะอาจจะแล้วก็จะไปจบคลิปกันตรงไหนดีนะฮะ มันที่ตรงไหนสวยๆไม่มี FPAWN โอเคครับผมเรามาจบคลิปกันดีกว่านะครับ น้องบอสจะไหนครับผม น้องบอสครับ บอส บอสคุง บอสมาจบคลิป แล้วมาจบคลิปกันดีกว่านะครับ เจอกันนะฮะ เจอกันคลิปหน้าแจก 1.0.8 หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์นะทุยไม่ใช่นะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ช่อง Channel GFTK ไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะฮะ เย้แล้วเจอกัน
Do you? Do you?